สวัสดีคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการครูสี่บะหมี่เกี๊ยวพอดแคสต์นะครับแถวนี้ ช่วงนี้อากาศเพิ่งจะเย็นๆหนาวๆได้สองวันนะครับ
เปลี่ยนค่ะอากาศเปลี่ยน
สวัสดีครูจี๊ดด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ เสียงชัดไหม
ชัดสิ นี่ iPhone สิบเอ็ด นะ นี่นี่ไม่ใช่ iPhone สิบสาม ครับผม
Thank you
ได้ข่าวว่า ครูครู Jissy ช่วงนี้มี topic อะไรล่ะครับที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่แบบรบกวนจิตใจ
มีเรื่อง มีเรื่องสงสัย
อืม
ว่า
ครับผมเราก็มาจบกับรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะตอนนี้ครูจี๊ดกำลัง
ยัง
concentrate กับเรื่องอื่นอยู่นะครับ
พอดีนักเรียนปรึกษาปรึกษา วันนี้ชมรมเข้าไหมนักเรียนถามเข้าค่ะ
ครูเป้จะคุยเรื่องไอ้นี่ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะ คือคือว่านะ ไปรู้ ไปไม่รู้ว่าเหมือนแบบว่า ไปศึกษา
อ่าฮะ
<laughs> ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้น
ศึกษาเรื่องอะไรครับ
ศึกษาธรรมะ อืม แต่กำลังคิดว่า
อ่า
เอ๊ะ ธรรมะในยุคนี้มันมีจริงหรือเปล่า
ครับ
อืม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเห็นสองพศออกมาพูดเรื่อง เรื่องเหมือนไลฟ์สดสอนธรรมะนี่แหละ แต่พอฟังไปฟังมาเหมือน ก็เหมือนกับจิ๊ดคุยกับพี่เออ่ะ
ก่อนอื่นก่อนอื่นเมื่อกี้พูดถึงพศเราเล่าให้ฟังก่อนไหมว่า
อืม พศนี้คือ
เผื่อคนที่เขาไม่รู้จักพศคืออะไร
เออพศนี้คืออะไร
พศนี่คืออะไร
พศนี้ย่อมาจากพระสงฆ์
อ๋อ่
ใช เยอะอ๋อนาน
อ่าก็คือ
มีพระสงฆ์
ช่วงช่วงที่ผ่านมาประมาณ เดือนหนึ่งได้ไหม ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือน
สามเดือนแล้วอืม
สามเดือนเลยเหรอ ที่
มีข่าว
ที่จะมีพระ สองสองรูปที่ค่อนข้างจะเป็นพระแบบเซเลบหน่อย ถือว่าเป็นเซเลบนะก็คือมีชื่อเสียงโด่งดังเขาก็จะมาไลฟ์แล้วก็นู่นแต่แต่จริงๆแล้วคือเราได้ยินข่าวเลยว่ามีเทรนด์ใน
ใช่ใช่ใช่ ใช่
Twitter จน
อืม
เหมือนแบบนู่นนี่นั่นแล้วพอมีช่วงขึ้นก็ต้องมีขาลงนู่นนี่นั่น
ใช่ ฮิตติดกระแส
แต่จริงๆเราก็ไม่ได้ไม่ถึงไม่ถึง พี่นี่ไม่ได้ติดตามแต่พี่ไม่ค่อยได้แคร์เรื่องอย่างนี้
อ่าค่ะ มันก็ก็คือมันก็ไม่ใช่อะไรที่มันแบบ หวือหวาหวือหวาตรงที่คนพูดอะเป็นพระ
อืม
คนที่ไลฟ์นะเป็นพระ ก็อันเนี้ยอันเนี้ยคือในมุมมองของเรานะ ไม่ได้ดูถูกหรือว่าไม่ได้อะไรบูลลี่หรืออะไรนะ แต่ว่า ก็มีมุมมองว่าเอ๊ะพระทำแบบนี้ได้ไหมเออเขาก็เลยออกมามาวิจารณ์ก็เลยดังขึ้นมาไงเป็นกระแสแค่เรื่องนี้เองนะ
อืม อืมเรื่องการที่พระมาไลฟ์
ใช่พระมาไลฟ์พูดสนทนาเรื่องชีวิตนี่แหละบางทีก็หัวเราะบางทีก็ ให้ธรรมะอะไรเงี้ยแต่ความแบบ ความขำมันเยอะไง
อืม
ก็เลยว่าเอ้ยมันมันได้ไหมอ่ะ
อืม
มันได้ไหม
ถามพี่เหรอ
ใช่พี่เอเป็นพระมาก่อน
พี่ไม่ใช่เป็นพระ ไม่รู้ดิแล้วมันผิดตรงไหนอ่ะพระก็คนเหมือนกันเพียงแค่เขาอยู่ในสถานะหนึ่งจะจะบอกว่าพระไม่มีสิทธิ์ไลฟ์ใช่เหรอ
ไม่ใช่
พระไม่มีสิทธิ์หัวเราะ
ก็ไม่ใช่
ถ้าบอกว่าไม่สำรวมอย่างเงี้ยไม่ใช่เหรอเพราะว่าบางทีเราคุยกับพระใช่ไหมเวลาไปวัดหรือไปไปวัดหรือเปล่าวะไปวัดบ้างนั่นแหละหรือไปตักบาตรใช่ไหม
อืม อืม อืม
พระก็ยังพูดคุยกับเราก็ยังหัวเราะกับเราใช่ไหม่แต่พอพอบางสิ่งบางอย่างมันแมส
ธรรมดาใช อืม
มันก็เลยเริ่มมี ทั้งเอ่อ positive
อืม
กับ negative นั่นเอง
อืม
ประมาณนั้น
ใช่แล้วคราวนี้พอพอจิ๊ดดูอันนี้ใช่ปะ มันก็เลยทำให้จิ๊ด เหมือนมีมุมมองว่า อ่ะเราเราถ้าเป็นเราถ้าเขาแบบถ้าเกิดว่าพระไม่ได้เป็นพระน่ะ จะไม่ดังกว่านี้หรอจะไม่ไม่ไม่ดีไม่ดูดีกว่านี้หรอเหมือนเราที่กำลังพูดกันอยู่เนี่ยเราก็พูดประเด็นเหมือนที่พระพูดนะพี่เอ
ไม่ ความเป็นเซเลบไง เราไม่ใช่เซเลบ
อืมเราไม่ใช่ตรงนั้น
พระสองรูปนี้คือ เป็นพระที่แบบอยู่ในแวดวงนี้มาอยู่แล้วคอยแบบเหมือนจะเรียกว่าอะไรวิทยากรใช่ไหมไปอบรมตามมหาลัยโรงเรียนสถาบันต่างๆอย่างเงี้ยซึ่งก็เป็น
อืม อ่ะมีแนวใช่ไหม อืม
เป็น บุคลิกเป็นลักษณะของพระสองรูปนี้อยู่แล้วที่เป็นอย่างนี้เพียงแต่เมื่อก่อนมันไม่ได้ออกมานะในสู่สาธารณชนแมสขนาดนี้
ใช่ ใช่ อืม
อันนี้ด้วยความไลฟ์ไงมันก็เลยเป็นตัวตนของ ของนั่นแหละของพระคุณเจ้าทั้งสองรูป
ทีเนี้ยจากจุดนี้มันก็เลยทำให้จีดรู้สึกว่า รู้สึกว่าธรรมะมันมีจริงไหมถ้าไม่ใช่ธรรมะมันมีธรรมะ คือมันเกิดขึ้นกับเราเองก็ได้ไม่ต้องจำเป็นว่าต้องเป็นพระหรืออะไรก็ได้ไงใช่ไหม
อืมอืม
มันก็เลยทำให้ที่สงสัยจนเข้าสู่ประเด็นนี้แหละ
ว่า
ว่าอะไรคือทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข คืออะไร
ฮะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับธรรมะเมื่อกี้พูดธรรมะ
เพราะว่าพอเราศึกษาไปแล้วว่าสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข
อ่ะฮะ
มันคือสิ่งที่ธรรมะอยากให้
ทุกคนเป็น
ศาสนาพุทธเนี่ยเออคิดว่าสิ่งที่มันมีความสุขนี่แหละคือชีวิตที่ที่สูงสุดแล้วอ่ะ
อันนี้คือคือพศสองสองรูปนี้
ไม่ที่จิตศึกษามา
อ๋อ
แต่ว่าพอพอพอ ก็คือพอไปฟังใช่ไหมเราก็รู้สึกว่าเออธรรมะที่พระสอนเนี่ยมันก็คือเรื่องธรรมดาที่เราคุยกันนี่แหละในชีวิตประจำวันเรานี่แหละเพราะฉะนั้นเราเป็นคนธรรมดาเนี่ยเราก็ต้องแบบ
อืม
เราก็สามารถบรรลุธรรมได้ไหมอ่ะเราก็สามารถถึงถึงความสุขได้โดยที่ไม่ต้องบวชไหมอ่ะ
ถ้าจะพูดสังคมไทยต้องบวชไหม ผู้หญิงต้องไปบวชชีไหม
อืม
ผู้ชาย
ก็เป็นพระ
ตาม ทำเขาเรียกอะไรครรลองเอ้ยตามวัฒนธรรมตามความเชื่อก็คือต้องบวช
อืม อืม
แล้วถ้าไม่บวชล่ะแล้วถ้า ถ้าบุคคลในบุคคลหนึ่งไม่ได้ อยากจะมีศาสนานี้หรือศาสนาใดๆล่ะ
อืม อืม
อ่ะแล้วที่ว่าความสุขจากธรรมะมันจะอยู่ที่ไหน
อยู่ที่เรา
อยู่ที่เรา
อืม
ก็แสดงว่าเราสามารถตัดประเด็นคำว่าธรรมะออกไปได้มันขึ้นอยู่กับ
แต่ว่า แต่ว่า ก็มันมีนิดนึงว่า
ว่า
อ๋อเหมือนแบบว่าการเป็นคองเป็นคนเนี่ยเป็นฆราวาสเหรอเขาเรียกอืมก็คือคุณยังตัดกิเลสไม่ได้ไง
อืม อืม
เออ แล้ว
แล้วพระตัดกิเลสได้ไหม
ก็เขาก็คงพยายามอยากตัดกิเลสไงอืม
เทคเทค เทคนิคอลี่
อืม
ต้องตัดใช่ไหม
ใช่มันมีกฎให้ต้องตัดกิเลสหลายอย่าง
กดเยอะไปป่ะ
แต่ว่าก็ทำไม่ได้ไหมอะ
ก็ไม่ไม่ไม่
บาปไหมอะถ้าเราพูด
หมายถึงเอ่อถ้าประเทศไทยแบบไม่ไม่รู้เขาเรียกอะไรอะ ลัทธิไม่ใช่ นิกายใช่ไหม
นิกาย
นิกายของคนไทยไม่รู้นิกายอะไรอะที่แบบเยอะแยะนู่นนี่นั่นมากมายแต่ในขณะที่พระบางบางนิกายเขาก็แบบเอาง่ายๆเลยมีคิ้ว
อืม
หรือสามารถมีครอบครัวได้ด้วยซ้ำถ้าอย่างญี่ปุ่นอะไรเงี้ยใช่ไหม
จริงอ่ะ
ใช่ แต่มันคนละนิกายไงหรือเขาสามารถเคยได้ยินข่าวไหมพระญี่ปุ่นบางท่านเอ้ยบางเรียกไม่ถูกว่าท่านหรือองค์หรือรูป
เออ บางรูป
แบบกลางวันเป็นพระกลางคืนไปเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ดีเจอะไรเงี้ยครับคราวนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า ความแตกต่าง ทาง ทาง อะไรอะทางแนวปฏิบัติ
อืมทางนิกาย
มันก็ มันก็บางที บางทีคนไทยก็ยึดติดอะไรหลายๆอย่างมากเกินไปหรือเปล่ากับความเป็นพระเนี่ย ในขณะที่แบบเหมือน เหมือนที่นี่คือศูนย์รวมของพุทธศาสนาโลกอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่ง บางอย่างมันก็แบบไม่ได้มีแค่เมืองไทยปะ แล้วเราก็ไม่รู้ซ้ำไปว่าจริงๆศาสนาเนี่ยมัน ต้นกำเนิดมันประเทศไทยหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่เราเคลมทุกสิ่งทุกอย่างให้แบบ ประเทศเล็กๆอย่างประเทศเราเนี่ยที่ด้อยพัฒนาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ที่ไม่สามารถพัฒนาได้อีกแล้วเนี่ย
อืม
จะต้องแบบเป็นที่หนึ่งของโลกอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง จริงๆมันมันเกินประเด็นคำว่าธรรมะไปแล้วเราย้อนกลับมาแค่ธรรมะดีกว่าสโคปนิดนึงยังไงต่อครับ
ก็ก็เลยแบบว่าไปหาเรื่อยๆอ่ะหาดูว่าหาหาข้อมูลนะเออว่าไอ้ความสุขจริงๆแล้วมัน
Google ต้อง
มัน
หาข้อมูลนี้มี reference ไหมครับ
ก็ไม่มันเป็นเพจทั่วไปอ่ะอืมเพจ
อ๋อเป็นเป็นออนไลน์ออนไลน์ ref
ก็มี reference ให้ก็ได้ค่ะมีคุณอุ๋ยบุดาเบสเหรอ
อืม
อืมเอาวิจัยหนึ่งมาเล่าให้ฟัง
อืม
แล้วก็เลยแบบชอบมากอ่ะ
อืม
ชอบวิจัยนี้อ่ะวิจัยนี้เขาบอกว่าทำมา เจ็ดสิบห้าปีแล้ว
อือฮึ
แต่ยังไม่ คือวิจัยมาเจ็ดสิบห้าปีจนคนวิจัยรุ่นคนแรกอ่ะ
ตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
อืม
ก็เลยได้ผลมาแต่ก็ยังไม่ใช่วิจัยที่น่าเชื่อถือมากเท่าไหร่เพราะว่าเขาบอกว่าวิจัยแค่ประเทศเดียวกลุ่มเดียว เพราะเนื่องจากว่ามันวิจัยคนนั้นน่ะเป็นระยะเวลา
กลุ่มตัวอย่างไม่ ไม่ ไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่
กลุ่มตัวอย่างไม่หลากหลายประเทศเออมันเลยไม่สามารถที่จะเอามาอ้างอิงได้ว่า
เออ คนทั้งโลก
ใช่ทั้งโลกจะเป็นแบบนี้เอออาจจะแค่เทคนิคยโสธร
อืม อืมพูดพูดมีหลัก มีหลักวิจงวิจัยนะไปทำอะไรมาหรือเปล่าครับช่วงนี้
เรียน
อ๋อเรียน
โดนโดนบังคับให้เรียนไม่ไม่บังคับตัวเอง ก็เลยเนี่ยชอบ
ทำไมเสียงเสียงดังนะเสียงดังนะ
ชอบที่วิจัยเนี้ยเขาเอ่อคุณปุ๋ยบอกว่า สรุปแล้วว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมาทำไม เกิดมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข ใครที่แบบเหมือนเสียชีวิตไปโดยที่ตัวเองตัวเองได้ทำความสุข คือคนนั้นก็คือเหมือนแบบ เขาจะบอกว่าเหมือน เหมือน
บรรลุ
ตายดีอ่ะเออแต่ว่าถ้าคนไหนแบบที่ชีวิตตัวเองมีความทุกข์อะไรเงี้ย ก็เหมือนกับเขาตายไปด้วยความทุกข์อะไรเงี้ย
อือฮึ
นั่นแหละ แล้วทีนี้เขาก็เลยถามกันว่าเอาแล้วความสุขมันเกิดจากที่ไหนความสุขมันคืออะไรความสุขมันเป็นยังไง
อืม อืม อืม
เขาก็เลยศึกษาว่า ความสุข มันคืออะไรมันเริ่มจากตรงไหนมันเป็นยังไงความสุขวิจัยทั้งหมดเนี่ยแค่ถามว่าคนแต่ละคนเนี่ยมีความสุขแบบไหน
อืม อืม
อะไรคือความสุขของเขาแต่ละคนอืมแล้วก็สรุปตั้งแต่เขา
อืมอืม
เกิดจนเด็กจนวัยรุ่นจนแก่จนทำงานอะไรเงี้ย สรุปแล้วว่าความสุข ของคน ทั่วไปอ่ะ จะมาหาอะไรคะ <laughs> มีความสุขล่ะ
ไม่มีความสุข
เกิดจาก สิ่งเดียวเลย
อะไรครับ
คือความสัมพันธ์
อืม
อืม
ความสัมพันธ์ที่มัน toxic ใช่ไหม untoxic
ความสัมพันธ์เท่านั้นที่จะทำให้เรามีความสุขหรือไม่มีความสุข
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่งานไม่ใช่เงินไม่ใช่เวลา ไม่ใช่ปัจจัยที่เรากำลังวิ่งหาอยู่อะ
ระบุได้ไหมว่าสัมพันธ์แบบไหน
ทุกสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์
เฮ้ย
ทุกความสัมพันธ์
ที่บ้านกับพี่น้องพ่อแม
ใช่
่
ใช่พ่อแม่เพื่อน
ที่ทำงานเพื่อน
สังคมที่เราอยู่
ผู้บริหาร
อืม
นักเรียนถ้าเป็นเรานักเรียนใช่ไหม
ใช่ อืมคุณมีสัมพันธ์อยู่กับใครในช่วงเนี้ย
หมายถึงสัมพันธ์ที่ที่ ที่ healthy ใช่ไหม
สัมพันธ์ที่ที่เราที่เราสร้างขึ้นมาน่ะ อ่า
สร้างแล้วมันเป็นยังไง
สร้างแล้วมันดีไหม
อันเนี้ยเรามีความสัมพันธ์กันไหม
มี
มีแล้วความสัมพันธ์เราดีไหมแสดงว่าเรามีความสุขกันใช่ไหม
ดี ถูก
เอาจริงเหรอ
ถูก
คิดไปเองหรือเปล่า
ไม่อันนี้คือแบบคิดแบบ normal เลยนะก็คือเรา ไปมีความเขาเรียกใช้ความสัมพันธ์มันดูนึกถึงอย่างอื่นใช่ไหม
มี relation
อ่ามี relation กับใครเนี่ยแล้วเรามี มีอะไรอ่ะมันดีอ่ะคือเราก็จะมีความสุข
ไม่ไม่ได้แบบเอ่อ อารมณ์เสียไม่ต้องแบบมา
อืม ใช่แต่
มุดดี้ตลอด
ถึงแม้ว่าเราจะมี relation กับคนนั้นแล้วเราอารมณ์เสีย ก็คือมันไม่ดีไงมันคือทุกข์มันไม่ดีมันไม่ใช่ความสุขเราก็ต้องพยายามลดหรือเปลี่ยนให้มันมีความสุขสิ
อืม
เราเปลี่ยนให้มันดีสิแล้วเราก็จะมีความสุข
แต่คนเราเลือกได้
ใช่
ว่าจะสัมพันธ์หรือไม่สัมพันธ์
ถูก
ถ้าเราสัมพันธ์ต่อ เราพยายามจะคีปความสัมพันธ์นี้ไว้เราก็จะพยายามประคับประคองให้มันดีใช่ไหม
อืมอืม
แต่บางทีเรามองแล้วว่าสัมพันธ์ไปก็ไม่ดีว่ะแย่เราก็ตัดสัมพันธ์นี้ออก
อืม ถูกก็คิดถูกใช่ไง
ก็ง่าย แล้วแต่ว่าใครจะเลือกใช่ไหมอันนี้อันนี้พี่เข้าใจถูกเหรอ
ใช่ ถูกเข้าใจถูกแล้วเราเนี่ยเป็นคนเลือกนะ แต่ว่าบางที บางทีเราก็เลือกไม่ได้เช่นเราต้องทำงานในสถานที่ทำงานแบบนี้ใช่ไหม
อืม
เราต้องเจอคนอย่างนี้ใช่ไหมวิธีการที่ดีที่สุดคืออย่าไปสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเขา
อืม อืม
ที่เหมือนที่แบบเขาบอกว่าให้เว้นระยะห่างอันนี้คุณอุ๋ยบุตรบุตรดาเบสบอกว่า
อืม
มันก็จะต้องมีระยะห่างเพื่อให้ตัวเราเองมีความสุข
อืม
เขาก็จะมีความ ทุกข์น้อยลงหรือ
เขาคือคนเนี้ยเขาคือเรา
เขาน่ะเขาอีกฝั่งหนึ่งคือคือถ้าเราไป เหมือนเราทะเลาะกับเขาพอเราห่างออกมาเขาก็จะสบายใจขึ้นเราก็สบายใจเอออันเนี้ย ก็สร้างสีระยะห่างอะไร
อืมเหมือนเหตุการณ์ที่แผนกเราเลยที่แบบห่าง จาก
ใช่
เพื่อนร่วมงานบางคน
มีบางคนเนี่ยห่างออกจากเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็
อ๋อไล่ออกจากกลุ่มใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่เขาอาจจะดีขึ้นก็ได้ไง
อ่าฮะอ่าฮะ
เขาก็มีความสุขเราก็มีความสุข
นั่นคือเรื่องวิจัย
ใช่
ที่ที่เล่ามาทั้งหมดจบหรือยังเนี่ยสรุปหรือยังสรุปแล้ว
ใช่ใช่ สรุปแล้วก็คือว่าความสัมพันธ์
เรื่องความสัมพันธ์
อืม
คือความสุขไม่ใช่เงิน
ใช่
แต่ถามหน่อยเข้าใจอยู่ว่าความสัมพันธ์แต่บางทีโอกาส ของคนเราไม่เหมือนกันนะ คุณจะบอกว่า ความสุขเกิดจากความสัมพันธ์เท่านั้นแต่ในขณะที่บางคนเนี่ยตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้า
อืม
ออกมารออันนี้ไม่ใช่บ้านเรานะแต่แบบเทียบกับเมืองใหญ่ๆรอรถเมล์เพื่อเดินทางไปทำงานเลิกงานจะไปไป
อืม
บี ที เอส ก็ไม่ได้เพราะ บี ที เอส เป็นของคนชั้นสูงที่มีเงินใช้กัน
อืม
คนอย่างเราเนี่ยค่าครองชีพก็แบบ
ไม่ไม่ไม่สูง
ไม่จะพอแล้วอะไรเงี้ย นั่นแหละเขาจะมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์
มีความสุขยังไง
โดยที่ไม่ต้อง พูดถึงเรื่องเงินทอง ได้ไหม เข้าใจอยู่ว่าสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานแต่มีความสุขไม่ได้มีปัญหาแต่แบบ ชีวิตประจำวันเขาเนี่ยมันปัญหาแต่ตื่นนอนแล้วอ่ะจนถึงเข้านอน
เขาเลือก เขาเลือกที่จะเขาเขาเลือกที่จะไปอันนี้จิตวิเคราะห์อีกนะ เขาเลือกที่จะไปหาหาอะไรคะหาเงิน หาอะไรคะหาสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขามีความสุข
อืม
แต่ที่จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้มีความสุขไง ถ้าเกิดเขาไม่เลือกที่จะไปหาเขากลับมาบ้านมาอยู่แบบเท่าที่เขามีความสุขอะมาสัมพันธ์กับคนที่เขามีความสุขอะ พี่เอเคยเห็นพ่อ แม่หรือลูกที่แบบเก็บขยะ แล้วลูกก็ยัง มีความสุขยิ้มกับพ่อกับแม่ไหมเออแค่นั้นคือมันมีความสุขอันนี้คือความสุขนะ
มันมันเป็นความคิดแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจจำจำไม่ได้ว่า สังคมแบบดิสโทเปียหรือเปล่า หรือยูโทเปียวะที่แบบสังคมเป็นอุดมคติที่แบบมีความสุขตลอดทุกอย่างไม่มีเออน่าจะเป็นยูโทเปีย
อ่ะ อืม อืม
มีความสุขมีอะไรอย่างเงี้ยแต่มัน ถามหน่อยว่า ถ้าเขาจะกลับมาอ่ะถ้าเปรียบเทียบว่ามาเก็บขยะนะ
อืม เขาจะมาเลือกไหมใช่ไหม
คือถ้าคนเราแบบเลือกว่าเอออยู่กรุงเทพอยู่อยู่เมืองใหญ่แล้วมาลำบากกลับมาเก็บขยะเงี้ย มันใช่เหรอ
มันไม่ใช่ไงก็คือคนไงพี่เอมัน
คือบางทีโอกาสที่เราจะแบบทำในได้ทำในสิ่งที่ชอบและมีความสุขและมีอย่างน้อยเงินก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้มี
อืม มีแรงอืม
ความเชื่อของพี่นะมีแรงจะสู้ต่อ
ใช่
อย่างถ้าเราแบบจะกลับมาอยู่บ้านเราเนี่ยเราจะทำอะไรวะ ถ้าอยู่จังหวัดแบบเล็กๆอย่างเงี้ย มันมันมันมีหนทางมากไหมที่จะให้ทำอะไรได้บ้าง
อันเนี้ยคือหมาย
จะบอกว่ามาปลูกผักจะมา
เออเข้าใจนะ
อย่าพูดถึงว่ามีชีวิตพอเพียงนะ
เข้าใจนะเข้าใจ
เราไม่ได้ต้องการพอเพียงหรอกอย่างน้อยเราก็ต้องแบบต้องการชีวิตสุขสบาย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ทุกอย่างที่เอพูดมาเนี่ยมันใช่หมด
จะให้พี่ไปอยู่เถียงนาแล้วไม่มี ไวไฟ พี่ก็ตายนะ
เอาเอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตอนนี้มีครูเรนนี่นะครับมามาจะมา เล่าเรื่องความสุขของครูเรนนี่ในช่วงนี้
ทางใจเหรอ
อ่า
ไหนเล่ามาสิครับมีความสุขไงครับ
มันก็ บอกไม่ถูกอะนะว่าความสุขมันเป็นยังไง
อือฮึ
มันก็เป็นความสุขที่แบบว่าเรา สุขที่แบบว่าเราชอบในสิ่งที่เราแบบ
ได้ทำในสิ่งที่ชอบ
อ่าประมาณนั้นแหละ
ได้ support คนที่ใช่
ก็ยังก็ไม่ได้ support ขนาดนั้นก็ไปแอบแอบมองอะไร
เป็นสายเปย์หรือเปล่า
ก็ก็ยังไม่เปย์ขนาดนั้นก็มีบ้างแต่ไม่ถึงหนักขนาดนั้น
คือเมื่อกี้พูดว่าคนเรามีความสุข แบบเราเลือกเองใช่ไหมว่าจะมีความสุขยังไง
อืม
ก็เลยพูดถึงว่าจะให้กลับมาอยู่บ้านแล้วว่าปลูกผักปลูก
อืมยากจนอยู่
อะไรอย่างเงี้ย
มันใช่ไหม
เราจะสุขไหมอ่ะไปอยู่เถียงนา
มันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น
ไม่มีไวไฟ
ไม่ได้ไม่ได้
ทุกวันนี้เราก็ยังดูซีรีส์อยู่เลยมันจะมีความสุขไหม
มันก็ไม่ได้แต่ว่ามันก็มีจังหวะชีวิตบ้างที่ว่าเออเราโหยหาแบบนั้นเป็นระยะระยะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไปทำแบบนั้นเลย
อืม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 เหมือนที่
อืม
ระยะหนึ่งเหมือนเราดู
เรา
อืม
Netflix สักพักหนึ่งเราเบื่อเราก็เลิกแล้วก็ไปทำอย่างอื่น
อืม
อืมอืม
มันเล่นเกมอันนี้สักพักหนึ่งเขาเริ่ม
อืม
เบื่อ
คิดเราก็เบื่อแล้วไปทำอย่างอื่นเป็นระยะระยะไป
มันมีความเบื่อ
ประมาณว่าเหมือนอารมณ์เราไปคาเฟ่
มันมีความเบื่อ
อืม
แต่เราจะไปตลอดเวลาก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราไปบางเวลาที่เรา
ใช่มันกินข้าวนั่นแหละเราจะกินร้านนั้นร้านนั้นตลอดเวลาก็ไม่ได้
อืมกินแต่ข้าวมันไก่ก็ไม่ใช่นะ
ก็เบื่อใช่ไหม
เออมันมีความเบื่อนะ
กินอาหารอีสานก็กินพิซซ่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืม
ชีวิตมีความเบื่อ ได้ เดี๋ยวไปกินพิซซ่าก็ต้องมีตำบักหุ่ง
อืม
ประมาณนั้น
ขออนุญาตก่อนนะคะเอาไว้แค่
เออ
ครับ
นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปนะมาถามว่ามาอะไรตอนนี้ถึงไหนอะไรยังไงก็ได้นะ
จริงๆจริงๆครูเรนนี่เนี่ยเขาจะเป็นคน เอฟ ซี ของ
สร้าง
เขาเรียกอะไรอะ
สร้างอีกหนึ่งพอดแคสต์
เอฟ ซี ของ วงการเพลงนะครับเขาก็จะชื่นชอบอะไรเงี้ยเขาก็จะ support น้อง
ยัง
น่าจะหมดไปหลายหมื่นแล้วครับ
ยังยัง
ต้องไปหา
ไม่ไม่ไม่อันนี้เนี่ยยังยังพูดไม่จบขอพูดนิดนึงอันนี้เห็นตัวแบบว่า คิดว่าตัวหนักแล้วนะ
อืม
หนักคือก็ไม่เยอะนะ <laughs> คิดว่าแบบเออกูไปไกลแล้วนะแบบว่าเออร้อยสองร้อยกูไปไกลแล้วนะ
การ การใช้เงินใช่ไหมการใช้เงิน
<laughs> ร้อยสองร้อยไปไกลแล้วนะประสน
แต่พอเราไปดูไปอยู่ในแบบเรื่องราวไปอยู่ใน
ร้อย สังคมนั้น
สังคมตรงนั้นแวดวงตรงนั้นอ่ะมีคนหนักกว่ากูอีกว่ะ
กลุ่มนั้น
Yeah.
เป็นห้าหมื่นเป็นห้าพันบางคนหมดไปครึ่งแสนแล้วแล้วเขาก็ทำแล้วก็ถามเขาว่าทำไมเขาทำเขาก็บอกว่า
อืม เขามีเงิน
เขามีเงินแล้วเขาบอกว่าเขาก็มีความสุขที่จะทำที่จริงน่ะเขาไปบริจาคทุนการศึกษาก็ได้
อ่า keyword มีความสุขแต่มีความสุขเพราะมีเงิน
ก็คือมันไปสร้างความสัมพันธ์กับอีกคนนึง
กับน้องคนนั้น
เออ
เขาบอกว่าเอาจริงๆว่าเงินเขาเนี่ยเอาไปทำอะไรที่มันมา
อ้าว
มีประโยชน์อืมอืม
support ธุรกิจเขาก็ได้เขาบอกว่าเงินของเขาเนี่ยเอาไป บริจาคทุนการศึกษาให้เด็กคนหนึ่งนี่โตขึ้นมาก็ได้
อืม
แล้วเงินของเขาเนี่ยที่ไปบริจาคเอามาแบบว่า มันมาเป็นประโยชน์กับเขาอีกก็ได้เพราะว่ามันอะไรล่ะลดหย่อนภาษีภาษี
ช่วยเหลือ
อืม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 
ก็ได้แต่ว่าอันนี้เขาไม่ทำเขาบอกว่าเขาเขาสุขที่เขาทำแบบนี้เต็มใจที่จะทำแบบนี้มากกว่า
เต็มใจ
คือพอเขามีความพร้อมเขาก็ต้องทำอยู่แล้วจุดนั้นแต่ว่ามันมีเงินเหลือบางส่วนเขาก็เลยมาใส่จุดนี้
อืม อืม
ซึ่งขนาดอย่างเราอ่ะ เราจะมีเงินเพื่อ
เติมน้ำมันรถเนี่ยไม่เลย
เติมน้ำมันรถก็แพงอาทิตย์หนึ่งยังไม่
เราก็เราก็สุขเล็กๆเท่าที่เราทำได
พอ ร้อยสอ้งร้อย
เห็นไหมเราก็สุขเล็ก
เราก็อย่าไปสุขเหมือนเขาโอเวอร์อลังการมันก็ไม่ได้
อือฮึ
อืมแล้วก็สุขเล็กๆช่วยนิดช่วยหน่อยถือว่าเราเดินไปฟังเพลงเปิดหมวกเรายังหย่อนใส่หมวกเลย
ๆอืม
เราก็หย่อนบ้าง
อืม
เราก็มานั่งคุยกันสองสามคนแล้วก็ happy
เป็นกำลังใจให้เขาขออนุญาตไปสอนก่อนนะคะเด็กนักเรียนเต็มห้องแล้วไปขายหนังสือก่อนนะคะ
แมนยูมาถามหาครูจิราพรอยู่เมื่อกี้นี่
ประมาณนั้น
อะไร
นักเรียน
อะไรนะ
มาถามหาครูจิราพร
เด็กช่างยนต์เต็มอยู่ข้างล่าง
เออครูคนสวย
อาทิตย์ที่ผ่านมาน่ะมันโดนกักตัวเพราะว่ามันกลับมาจากฝึกงาน
ก็เลย
สี่สิบคนเนี่ยสิ่งจะไปนั่งใส่
ๆครูคนสวยๆนะครับ
เหรอ
ก็เลยเรียนไม่ได้
สงสัยมันจะไม่ใช่ที่เรา
เมื่อกี้พูดถึงอะไรนะดนตรีแล้ว ให้เงินใช่ไหมยี่สิบบาทอะไรเงี้ยมันก็มีมันก็เป็นอารมณ์แบบเหมือนเมืองนอกก็เห็นใช่ไหม
ใช่ เปิด
ที่เขาอยู่เออดนตรีเปิดหมวกอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกว่า มันเป็นอาชีพไหมมันก็คืออาชีพ แล้วเขาก็ทำได้ดีจนแบบ มันไม่ใช่คนที่อยู่จะเป็น ร้องเพลงเล่นดนตรีแบบโง่ๆอ่ะ
อืม
คือเขาต้องแบบมีมี skill ในการไปทำงานได้เพื่อให้ดึงดูดคนแล้วมัน
อืม
ไม่ใช่
ใช่มันต้องมี skill นะ
ถ้าถ้าพูดถึงดูในเมืองไทยถ้ามองคือแบบเป็นพวกแบบเหมือน ไปตั้งกระป๋องแล้วขอทานอารมณ์นั้นน่ะ แต่จริงๆพอถ้าอยู่ในสังคมแบบที่เขาเห็นคุณค่าของแวดวงศิลปะ
ไม่
ดนตรีอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่มันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
ไม่ไม่มีประเทศนี้ไม่มี
แต่ประเทศเราเนี่ย สกาล่ายังทุบเลยโรงหนังอ่ะ
น้อย น้อยมาก น้อยมากพี่เอ
โคตรเสียดาย
เดี๋ยวเดี๋ยว topic หน้าขอคุยเรื่องสุนทรียภาพนะเวลา
เออสุนทรียภาพทางอารมณ์นะครับนั่นแหละหลายๆอย่างที่แบบเมืองเมืองไทยค่อนข้างจะแบบ มีความสุขกับกับบางสิ่งที่ค่อนข้างสวนทางกับชาวโลกอยู่นะ เพราะเราพัฒนาไม่ได้
อย่าคิดอย่าคิดเยอะ <laughs> อย่าคิดเยอะ
ประมาณนั้น
เดี๋ยวมันจะไม่ happy นะ
นี่เรา topic เราค่อนข้างจะฟุ้งหรือเปล่าครับ เรายังเรายังอยู่ที่ความสุขใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะความสุขมันก็เกิดได้จากหลายหลายปัจจัยแต่ว่าสิ่งที่ทำให้
อืม
ให้แต่ละปัจจัยมันประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับคน
กับตัวเอง ตัวเองและตัวเขา
อืม
ตัวเขาและตัวเอง
ตัวเราและตัวเขาอืม
อืม ครับ
นั่งอยู่คนเดียวก็มีความสุขนะที่จริง ถ้าคุณไม่ได้ไปทะเลาะกับใคร
ครับ
แต่ถ้าคุณทะเลาะกับใครอ่ะคุณนั่งอยู่ไหนคนเดียวคุณก็ไม่มีความสุขเพราะเราคิดแต่เรื่องนั้นอยู่ตลอดเวลา
อ๋อแสดงว่าการที่ครู Jissy แอบมานั่งอยู่ในห้องคนเดียวนี่คือครู Jissy ไปทะเลาะใครมาใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าครู Jissy ไม่มีความสุข
เดี๋ยวนะพี่พี่พี่พูดนี่คือมันเข้าพี่นะ ที่พี่พูดนี้มันเข้าพี่เลยนะพี่
บางทีเราก็อยากมีโมเมนต์ที่แบบเรา ศึกษาตัวเองทำสมาธิ นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่ยุบหนอพองหนอทบทวนตัวเองว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรยังไงช่วงนี้
อืม ถูกไหมเนี่ยที่ทำมาเนี่ย
นั่นแหละว่ามันถูกไหมหรือมันผิดไหมหรือมันอะไรยังไง
อืม
ซึ่งกระบวนการของแต่ละคนไม่เหมือนกันถูกไหมในการ จัดการชีวิตตัวเอง สุดท้ายแล้วไม่รู้จะมีความสุขไม่มีความสุขอ่ะ
สุดท้ายแล้วคือเราทุกคนต้องรู้จักเรียนรู้ทั้งความสุขความทุกข์
อืม
ความโลภโกรธหลงเบื่ออะไรทุกอย่าง
อืม
อืม จะบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ
ทำไมต้องเสียงเบาๆ
พระเนี่ยไม่ใช่คนที่ทำให้เรารู้ว่า อะไรคือความสุขอะไรคือธรรมะใช่ไง
ไม่ ไม่ได้อะไรกับพระอยู่แล้ว
แล้วทำไมทุกคนต้องแบบว่า เขาเรียกอะไรทำดีก็พระทำไม่ดีก็พระ อ่ะพระอ่ะแหม
ก็ไม่ได้ทุกคนก็บางคนที่เห็นความสำคัญ ในเรื่องของสถาบันพุทธศาสนาเฉย
อืม หรอ
บางคนเขาก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้อะไรกับพุทธศาสนาบางคนเขาก็ศาสนาอื่นนะ คนที่นับถือคริสต์ล่ะ
ใช่ใช่ คนที่นับถือศาสนาคริสต์แล้วแบบ
มุสลิม และศาสนาอื่นๆที่มีอยู่ในประเทศไทยแต่ไม่แมสเท่าอะไรเงี้ย แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองแล้วทำไมต้องไปอะไรกับพระสงฆ์ รูปนั้นจนได้สึกเลยนะ
อันนี้หมายถึง รูปไหนสองรูปนี้หรือ
ไพรวันเยีย
สึกแล้วเหรอ
สึก
เอาสึกแล้วเหรอ
ใช่
จริงเหรอพี่ไม่รู้ไม่รู้มาก่อนเนี่ย
อันนี้ไม่ต้องเอาลงพอดแคสต์ก็ได้นะ
สึกก็สึกไงแต่สึกแล้วใช่ไหมสึกวันไหน
เออใช่ ตอนนี้คือขอลา ขอสึกขอลาสิกขา
สิกขา อืม
แต่ยังไม่เห็นว่า
มันก็มันเป็นเรื่องที่มี มีเหตุ และมีผลตามมา บางทีเราก็ ไม่ได้อยู่ใน ในที่ที่เราจะรู้ทุกอย่างอ่ะบางอย่างมันเป็นสิ่งลี้ลับอ่ะ บางอย่างมันมี hard power และ soft power อยู่ เป็นไปได้ไหม
มี
อืมก็เลยก็เลยไม่รู้
ได้
ไม่รู้อะไรเป็นยังไงก็ ขอให้
ขอให้ทุกคนปลอดภัย
ขอให้ ขอให้ทุกคนปลอดภัยแล้วขอให้พศรูปนั้น
มีความสุข
ต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ